คุณเคยตกอยู่ในสภาพแบบนี้หรือเปล่า รถคันหน้าขับทิ้งระยะมากๆ ในขณะที่ถนนด้านหน้าโล่ง ทำให้เสียพื้นผิวจราจร และหากหลายๆ คนปฏิบัติเช่นนี้จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อการใช้รถใช้ถนน การขับทิ้งระยะมากๆ มีผลเสียมากกว่าที่คิด เมื่อคุณขับรถทิ้งระยะมากๆ รถคันหลังจะพยายามแซงคุณขึ้นไป โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการเฉี่ยวชนก็จะมากขึ้น หากเกิดอุบัติเหตุกับรถขนาดใหญ่ความเสียหายก็ย่อมมากเกินกว่าที่คิด อุบัติเหตุจากการแซงซ้าย อุบัติเหตุบนท้องถนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากพฤติกรรมของคนใช้รถใช้ถนนที่ไม่ถูกต้อง เป็นอุบัติเหตุจากการแซงซ้ายถึง สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันไหมว่าทำไมถึงห้ามแซงซ้าย เพราะในระยะห่างที่เหมาะสม ช่วยให้คนขับขี่ สามารถมองเห็นรถทางซ้ายและทางขวาได้อย่างชัดเจน แต่ในระยะที่รถขับเข้าไปใกล้คันหน้ามากขึ้น จะทำให้เกิดจุดอับสายตา ระยะการมองเห็น โดยเฉพาะทางซ้ายจะลดลง จนมองแทบไม่เห็นรถด้านหน้าทางซ้ายได้เลย มุมมองที่จะทำให้เห็นมากที่สุด จะอยู่ทางขวาของคนขับ การแซงขึ้นหน้าทางขวา จะปลอดภัยมากกว่าทางซ้าย หากผู้ขับขี่พยายามปรับมุมให้เห็นทางซ้ายชัดขึ้น โดยการขับเบียดทางจราจรด้านซ้าย จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุกับรถที่จอดอยู่ไหลทางได้ การแซงซ้ายยังผิดพรบจราจรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หมวด สอง มาตรา สี่สิบห้า ห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับแซงซ้าย เพื่อขึ้นหน้ารถคันอื่นด้านซ้าย แล้วทำไมยังมีผู้ขับขี่ทิ้งระยะมากๆอยู่อีก บางคนโทรศัพท์ขณะขับขี่ บางคนคิดว่าใช้ความเร็วเหมาะสมแล้ว บางคนที่ลื่นที่นั่งติดพวงมาลัย ไม่มองกระจกหลัง และบางคนมองหาเส้นทางโดยขาดความระมัดระวัง การนั่งแบบชิดพวงมาลัยทำให้กระจกมองหลังอยู่ชิดระดับสายตา เมื่อมองไม่สะดวก บางคนก็จะเลือกที่จะไม่มอง โดยไม่รู้ว่ามีรถตามหลังอยู่ โดยเฉพาะบางคนที่มีรูปร่างไม่สูง ต้องนั่งชิดเข้ามาหาพวงมาลัย เพื่อให้ขาเหยียบถึงเบรกและคันเร่ง และเพื่อให้เห็นกระจังหน้าชัดเจนขึ้น ทำให้มุมมองกระจกหลัง เกินกว่า สี่สิบห้า องศาจากระดับสายตา ต้องเงยศีรษะทุกครั้งเพื่อมองกระจกหลัง เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่นั่งในลักษณะปกติ ปรับเบาะให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ลำตัวห่างจากพวงมาลัยในระดับที่พอดี วิธีการแก้ไขคือ ปรับเบาะให้สูงขึ้น กรณีที่มองเห็นรถที่ขับตามมาแต่ไม่สนใจ เพราะคิดว่าใช้ความเร็วได้เหมาะสมแล้ว บางคนคิดว่าใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนดแล้ว จะไม่สนใจรถคันอื่นว่าจะรีบแค่ไหน ทำให้หลายคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ต้องเดือดร้อนกันทั่วหน้า รีบเดินทางไปสมัครงาน ต้องไปให้ทันเที่ยวบิน เจ็บป่วย รีบไปโรงพยาบาล หรือมีคนเจ็บในรถ หรือภรรยาปวดท้องใกล้คลอด สถิติตำรวจจราจรทำคลอดบนท้องถนนกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด รายต่อปี จราจรไทย สถิติการทำคลอดมากที่สุดในโลก แล้วเราควรทำอย่างไรในฐานะผู้ขับขี่ กรณีที่เราวิ่งอยู่ช่องทางขวาสุด หรือช่องทางกลาง เมื่อมีรถตามมาให้เรารีบเร่งความเร็วขึ้นไป เพื่อลดช่องว่างด้านหน้า ให้อยู่ในระยะที่เหมาะสมกับความเร็ว เมื่อเร่งความเร็วขึ้น เมื่อรู้สึกว่าใช้ความเร็วเกินควบคุม ให้ใช้วิธีให้สัญญาณ แล้วจึงหลบเข้าช่องทางซ้าย ด้วยความเร็วที่เหมาะสม หรือถ้าคุณเป็นคนขับรถตามหลังรถคันที่ทิ้งระยะ รถคันอื่นๆที่ขับตามมาจะไม่ทราบสาเหตุ ควรจะเปิดไฟกระพริบเตือนอย่างสุภาพ หากรถคันหน้าไม่หลบทาง ควรให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย เพื่อเปลี่ยนช่องทาง เพื่อรถคันถัดจากคุณจะได้ทราบสาเหตุ และปฏิบัติเช่นเดียวกับคุณ การขับช้าขวางเส้นทางผิดพรบจราจรมาตรา สามสิบห้า รถที่มีความเร็วต่ำกว่ารถคันอื่น ต้องขับรถให้ใกล้กับขอบทางเดินรถด้านซ้าย เท่าที่จะกระทำได้ เพียงเอื้ออาทรกันสักนิด เพื่อสังคมของเราก็จะน่าอยู่ตลอดไป ความเอื้ออาทรง่ายๆ เพียงเริ่มที่ตัวคุณ
แม่แม่แม่ แม่ฝนตกมาเลยอ่ะ